เมื่อญาติเราตายเมื่อคนในครอบครัวเราตาย เราต้องเตรียมของพวกนี้ที่คิดว่าจะจำเป็นนะครับในการเดินทางไปยังโลกหลังความตาย ซึ่งว่า ผู้ตายจะต้องใช้ในการเดินทางเพื่อกลับไปสู่บรรพบุรุษนะครับ
ถุงข้าวด่วนหรือถุงย่ามใช้ใส่ของกินของใช้ที่คิดว่าจะจำเป็นในการเตรียมตัวเดินทางไปยังโลกหลังความตาย หนึ่งในพิธีกรรมการทำศพของคนลำปาง ประเพณีที่อาจจะสะท้อนถึงที่มา ของบรรพชน คนในพื้นที่
ดังผู้ข้าก็ขออาราธนาสุมาปตานเป็นภาษาบาลีว่ากายะตัวเรวจีตัวเรมโนตัวเร สันติจาอาสันติจาอติตโตสังอนาคตโตสังปัญจุปันนะโตสังสาพังโตสังขมันตุโน
ยกมือไหว้สาครับเปิดฝูงพี่น้องทั้งชาวไทยและชาวโลกกู้คู่คนครับพบเจอกับผมเช่นเดิมครับ ติดหนูบ้านสวน วันนี้อยู่กับผมในช่องติดบ้านสวนครับ ยังอยู่ในบรรยากาศในสวนนะครับยังไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่าช่วงเนี้ย อากาศมันร้อนไม่อยากจะออกไปไหนอีกอย่างหนึ่งแพลนงานที่จะออกไปก็น่าจะคงต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวนะครับ ช่วงนี้ก็เลยนำคลิปนะครับภาพถ่ายที่มีในงานปอยของพ่อผมเองนะ มาทำเป็นคลิป เพราะว่าในงานปอยของพ่อผมหรืองานศพของพ่อผมผมได้รับหน้าที่นะครับ ในการไปใส่ข้าวบาตรทุกเช้านะครับใส่ข้าวบาตรก็คือการไปทำบุญยังวัดนะครับเพื่อ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พ่อนะ สองก็คือมีหน้าที่เอา อาหารนะครับที่เพิ่งจะทำเสร็จ ของทุกมื้อนะครับไปวางไว้บนหลังหีบศพ และสาม ก็จะต้องไปเปลี่ยน อาหารในถุงข้าวด่วนทุกเช้า นี่คือสิ่งที่ต้องทำนะครับเป็นเวลา 7-8 วัน ผมจึงได้มาคบคิดนะครับว่าพิธีกรรมหรือการทำถุงข้าวด่วนเนี่ยในงานศพน่ะ มันได้สะท้อนอะไรถึงรากเหง้าของบรรพชนเรามันได้สะท้อนอะไรถึง วิถีชีวิต ของบรรพชนเรา วันนี้ก็จะมาชวนคุยเกี่ยวกับงานศพงานปอยนะครับ เนื้อหาสาระวันนี้จะไม่ค่อยเน้นเรื่องที่มันเป็นวิชาการนะครับจะเน้นพูดคุยแลกเปลี่ยนกันหากว่าใครที่ มีพิธีกรรมเหมือนกัน มีความคิดเห็นแตกต่างยังไงก็ ทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนกันในอดีตเมื่อ 30-40 ปีก่อน ตอนนั้นผมยังเป็นเด็กจำความได้อยู่งานปอยถือว่าเป็นงานรื่นเริงขนาดใหญ่นะครับใหญ่มาก งานปอยจะจัดน้อยจัดใหญ่ขึ้นอยู่กับตามฐานะของแต่ละคนนะครับของแต่ละฐานะเจ้าภาพ หากว่าเจ้าภาพมีกำลังทรัพย์ก็จะกินเลี้ยงกันเต็มที่นะ มันจะมีดนตรีนะครับ แล้วก็จะมีเหล้ายาปลาปิ้งเนี่ยแหละแล้วก็จะมีวงการละเล่นต่างๆนะครับก็คือวงไฮโลวงไพ่แหละซึ่งว่าคนที่ชอบฟังดนตรีก็จะมาอยู่ที่หน้าวงดนตรีนะคนที่ชอบเล่นการพนันเล่นไพ่เล่นไฮโลก็จะไปอยู่อีกส่วนหนึ่งชอบกินเหล้าคุยกันสังสรรค์ก็ไปอยู่อีกส่วน นี่คือลักษณะของงานปอยในอดีตนะครับ สิ่งพวกนี้จะหยุดลงเมื่อ พระเข้ามาในงานนะครับเพราะว่าพระเข้ามาในงานก็จะหยุดพักไว้ก่อน จนทำพิธีกรรมทางศาสนาเสร็จนะครับพอทำพิธีกรรมทางศาสนาเสร็จ พระ กลับวัดสิ่งพวกนี้ก็เริ่มกันใหม่ งานปอยในลักษณะนี้ครับต่อมาภายหลังไม่ได้รับการยอมรับนะเพราะว่ามันมีกระแสว่างานปอยหรืองานศพเนี่ยจะต้องเป็นพิธีไว้ทุกข์นะ เพราะว่ามันถูกกระแสว่ามันจะต้องเป็นพิธีไว้ทุกข์ สิ่งแรกที่ต้องนำออกไปคือวงดนตรีนะจะไม่มีในงานปอยเลย วงสุราและวงพนันก็ถูกบีบ ตีกรอบให้เล็กลงจนหายไปจากงานปอยไปเลย จากนั้นงานปอยจากสมัยผมเป็นเด็กกับงานปอยณยุคปัจจุบันหรืองานศพยุคปัจจุบันเนี่ยมีความแตกต่างกันสูงนะผมถือว่าเป็นคนโชคดีนะครับที่ได้เห็นการเปลี่ยนผ่านของวัฒนธรรมนะครับการเข้ามาของแนวคิดวัฒนธรรมแบบตะวันตก ที่มาชนกับวัฒนธรรมท้องถิ่นดั้งเดิม สาเหตุที่วัฒนธรรมท้องถิ่นดั้งเดิมมันล้มหายตายจากไปเพราะว่างานปอยแต่ละงานใช้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ กิจกรรมการรื่นเริงพวกนี้ค่อนข้างจะสูงนะครับ มันจึงไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนทั่วไปนะครับงานปอยในลักษณะเนี้ยก็เลยเลือนหายไปจากสังคม ของคนลำปางและของคนภาคเหนือและของประเทศไทยในปัจจุบันด้วย นี่คืองานปอยในความทรงจำของผมจากอดีตถึงปัจจุบันนะ ส่วนว่างานศพและงานปอยในประวัติศาสตร์เป็นยังไง จะพอเล่าในส่วนที่พอจะสืบค้นได้นะที่มันพอจะเกี่ยวเนื่องกับงานปอยเนี่ย ในประวัติศาสตร์ผมจำไม่ได้ว่าวัดอะไรในที่เชียงใหม่ มีการเขียนภาพลายคำนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหามาแปะให้นะ <laughs> เป็นรูป งานปอยของพญามังรายนะครับพญามังรายนะไปแอวกาศ และถูกฟ้าผ่าตายกลางกาด จะพูดกันให้เข้าใจคือพญามังรายไปเที่ยวตลาดและดันถูกฟ้าผ่าตายกลางตลาด งานศพของท่าน เนื่องจากว่าเป็นกษัตริย์นะ เป็นผู้สูงศักดิ์ก็จำเป็นจะต้อง ทำปราสาทเป็นแบบพิเศษนะครับมีนกหัสดีลิงนะครับนกหัสดีลิงคือนกที่มีจมูกเป็นงวงช้าง และข้างหลังนกหัสดีลิงก็จะมี ปราสาทอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเอาศพนะครับไปวางไว้ ในปราสาทหลังนกหัสดีลิงมีความเชื่อว่านกหัสดีลิงนะครับจะนำพา ดวงวิญญาณเนี่ยขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ไปอยู่ร่วมกับแถนอยู่ร่วมกับพระอินทร์นะนี่คือความเชื่อที่เก่าแก่ที่สุดตั้งแต่สมัย เริ่มก่อตั้งอาณาจักรล้านนาครับ สำหรับคนสุดท้ายที่ใช้ปราสาทรูปนกหัสดีลิงนะหากว่าจำไม่ผิดนะครับหากจำผิดก็ขอโทษด้วย น่าจะเป็นเจ้ามหาชีวิตอ้าวนะครับเพราะว่าต่อมาภายหลังรัชกาลที่5รัชกาลที่6เนี่ยแหละ ถูกห้ามนะครับไม่ให้ใช้นกหัสดีลิงเพราะว่า มีมุมมองว่าจะเป็นการตีตนเทียบเจ้าที่กรุงเทพ ฉะนั้นเจ้าทางภาคเหนือก็เลยหันมาใส่เฉพาะปราสาทนะครับ ต่อมาภายหลังเมื่อ เมืองเหนือ ยกเลิกระบบเจ้าไปก็ถ่ายทอดมายังชาวบ้านชาวบ้านก็เลยหันมาใส่ปราสาทนะครับแต่ก่อนหน้านั้นประชาชนคนทั่วไปนะครับ ผู้ที่เป็นคนไพร่ธรรมดาสามัญนี่แหละ ก็จะทำบ้านหลังเล็กๆนะครับเล็กบ้างใหญ่บ้าง เอาไปเผาในพิธีฌาปนกิจนะหรือว่าเอาไปไว้ในวัดนะครับเพื่อเป็นการถวายเพื่อให้บรรพบุรุษของเราอ่ะ จะได้มีที่อยู่อาศัย ในภพภูมิหน้านะแต่ที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเจ้าหรือว่าเป็นประชาชนคนธรรมดานะครับ สิ่งที่ต้องมีคือถุงข้าวด่วน ส่วนว่าสิ่งที่จะใส่เข้าไปในถุงข้าวด่วนก็แตกต่างกันตามยุคสมัยนะครับ แล้วถุงข้าวด่วนมันสะท้อนอะไรเหรือ ถุงข้าวด่วนก็ เป็นการสะท้อนถึงการเดินทางหลังความตายนะ เพราะว่าการที่จำเป็นจะต้องมีถุงข้าวด่วนนะถุงข้าวด่วน จะใช้เพื่อเป็นการเดินทางนะครับสมมุติว่า เป็นการห่อข้าวไปกินระหว่างทางห่อของกินของใช้ห่อสิ่งที่จำเป็นในการเดินทาง นี่มันเป็นจำลองถึงการเดินทางสู่โลกหลังความตายนะครับ นอกจากเงินทองนะครับที่ญาติจะใส่ไว้ตามเสื้อผ้าผู้ตายนะครับก็ต้องเตรียมถุงข้าวด่วนพวกนี้ถุงข้าวด่วนจะแบ่งออกเป็น2ชุดนะครับ ชุดแรกจะถูกจัดเตรียมก่อน เอาวางไว้บนหลังหีบศพ ในปราสาท ชุดที่2จะทำขึ้นเหมือนกันแต่ว่าไม่มีลูกมะพร้าวชุดเนี่ย จะเอาไปถวายจะไปตาน แปลว่าถวายนะครับเอาไปถวาย หน้าโต๊ะพระโต๊ะธรรมตอนคืนวันสุดท้าย คืนวันดาแถวบ้านผมเรียกว่าคืนวันดานะคือคืนวันสุดท้ายของพิธีศพ เพื่อส่งไปให้ดวงวิญญาณดวงวิญญาณจะได้นำไปใช้ แต่ว่าถุงข้าวด่วนชุดเนี้ยพอตานเสร็จแล้ว พ่ออาจารย์นะครับก็จะเป็นการไป ปูจามาปูจาก็คือการไป ขอคืนจากพระนะครับ ถุงข้าวด่วนชุดนี้ก็จะเป็นสมบัติของป้านานไป ถุงข้าวด่วนอีกชุดหนึ่งสัปเหร่อหรือผู้มีหน้าที่นะก็จะหยิบเอาถุงข้าวด่วนจาก หลังหีบศพเนี่ยเพื่อเขาจะได้ไปทำพิธีต่อนะ หลังจากศพขึ้นบนเมรุนะครับ ก็จะผ่ามะพร้าวล้างหน้าศพตามที่เราคุ้นชินกัน และนี่คือเรื่องราวการเดินทางของถุงข้าวด่วนนะครับ ในชีวิตหลังความตาย ซึ่งว่าถุงข้าวด่วนเนี่ยในศาสนาพุทธไม่มีนะไม่มีพิธีกรรมนี้ถุงข้าวด่วนเนี่ยเป็นพิธีกรรมเฉพาะถิ่นเป็นพิธีกรรมเฉพาะคนตระกูลไตลาวเนี่ยนะครับเมื่อญาติเราตายเมื่อคนในครอบครัวเราตายเราต้องเตรียมของพวกนี้ที่คิดว่าจะจำเป็นนะครับในการเดินทางไปยังโลกหลังความตาย ซึ่งว่า ผู้ตายจะต้องใช้ในการเดินทางเพื่อกลับไปสู่บรรพบุรุษนะครับ มันจึงสะท้อนว่าการเดินทางที่กลับไปหาบรรพบุรุษเนี่ย มันจึงสะท้อนถึง รากเหง้าแห่งบรรพชน ในเชิงประวัติศาสตร์ คนในตระกูลไตลาวเนี่ย มาจากการอพยพนะนี่อาจจะสะท้อนถึง รูปแบบการอพยพผ่านพิธีกรรมนะครับ ที่มันยังหลงเหลืออยู่ในพิธีกรรมการทำศพ ผมไม่รู้ว่าพิธีกรรมถุงข้าวด่วนเนี่ย อีสานจะมีหรือไม่ รัฐฉานจะมีหรือไม่คนตระกูลไตลาวที่อื่นจะมีหรือไม่ แต่แถวภาคเหนือเนี่ยจะมีพิธีกรรมถุงข้าวด่วนพิธีกรรมถุงข้าวด่วนเนี่ย มันแพร่เข้าไปยัง คนกลุ่มใหม่ด้วยที่เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ ในเขตจังหวัดลำปางครับที่ถูกวัฒนธรรมเนี่ยกลืนกินเข้าไป เมื่อ 2-3 ปีก่อน มีพี่คนหนึ่งครับเป็นคนไทยเชื้อสายจีนที่ผมรู้จักนะแกได้เสียชีวิตไป ลูกเมียแกก็ทำพิธีกรรมถุงข้าวด่วนนี่ด้วย ทำทั้งพิธีกงเต็กพิธีพุทธและมีพิธีกรรมถุงข้าวด่วนหรือพิธีผีเนี่ย ลงไปด้วย มันสะท้อนถึงการแพร่ความเชื่อทางพิธีกรรมเนี่ยไปยังกลุ่มชนกลุ่มใหม่ แล้วคนลำปางมาจากไหนนะครับคนลำปางเป็นใครบรรพบุรุษผมเป็นใคร ถึงมีพิธีกรรม ถุงข้าวด่วนเนี่ย นี่เป็นสเก็ตไอเดียสเก็ตความคิดที่ผมอยากจะโยนลงไปในคลิปเพื่อให้ทุกคนน่ะ คบคิดร่วมกัน นี่เป็นชุดความคิดของผมนะครับซึ่งว่ามันอาจจะถูกหรือผิดก็ได้นะ อยากให้ทุกคนมาแชร์ประสบการณ์อยากให้ทุกคนมาแชร์ความคิดเห็นร่วมกัน เกี่ยวกับบรรพบุรุษของคนลำปาง จากการศึกษาประวัติศาสตร์และจารึกตำนานนะ คนกลุ่มแรกที่อยู่ในพื้นที่แถวนี้ก็จะเป็นคนกลุ่มลัวะเป็นหลัก กลุ่มคนที่อพยพเข้ามาชุดแรกก็จะปะปนอยู่กับกลุ่มคนที่มาอยู่เดิมนะครับ กลุ่มคนพวกนี้ก็จะอยู่อาศัยปะปนกันนะครับ ในเขตพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำวังนะ ซึ่งว่าฝั่งตะวันตกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทำเลดีที่สุดนะครับเพราะว่า คนฝั่งเนี่ยกินน้ำจากดอยขุนตาลนะ คำว่ากินน้ำจากดอยขุนตาลคือ อาศัยแม่น้ำสาขานะครับ ที่ไหลมาจากดอยขุนตาลนะยิ่งไหลมาไกลนะลำน้ำก็จะยิ่งแผ่กว้างและตื้นนะ มันเหมาะสมที่จะสร้างฝายเก็บน้ำหรือทดน้ำในการทำการเกษตรนะ ฉะนั้นพื้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำวังนะ จึงมีชุมชนโบราณตั้งขึ้นมาค่อนข้างจะหลากหลาย ส่วนว่าพื้นที่ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะเริ่มมีคนหนาแน่นในสมัยรัตนโกสินทร์นะ เพราะว่าในสมัยพญากาวิละในยุคเก็บผักใส่สาเก็บข้าใส่เมือง ก็จะไปกวาดต้อนกลุ่มคนนะครับ จากรัฐฉานเชียงรุ่งเชียงตุงหรือยองพวกเนี้ยเข้ามาเป็นพลเมือง แล้วทั้งหมดของกลุ่มคนที่อพยพเข้ามาอยู่ในลำปาง ก็ถูกหล่อหลอมเข้ามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันฉะนั้นกลุ่มคนในลำปางหรือกลุ่มคนไทยไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับ ไม่มีเชื้อชาติไทยบริสุทธิ์นะ พวกเราไม่ได้เดินทางมาจาก เทือกเขาอัลไตนะ เราเดินทางมาจากทุกที่ แล้วมาอยู่อาศัยรวมกัน มาเมิดรวมกัน ภายใต้ ประเพณีศิลปะวัฒนธรรม หล่อหลอมเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่ากลุ่มคนไทยในปัจจุบัน แต่มันก็จะมีเงื่อนงำบางอย่างที่เราพอจะสืบค้นถึงรากเหง้าของบรรพชนเรา อย่างเช่น พิธีกรรมถุงข้าวด่วนพิธีกรรมที่สะท้อนถึงรากเหง้าบรรพชน ของคนลำปาง ว่าส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มคนที่อพยพเข้ามาในพื้นที่และในช่วงท้ายนี้นะครับหากว่าใครที่ฟังมาจนจบคลิปช่วงท้ายนะครับ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งครับในการจุดกระแสให้เราลองไปตามหาอดีต ว่าบรรพชนเราเป็นใครมาจากไหนนะครับถึงได้ย้ายมาอยู่ในสถานที่ที่เราอยู่ในปัจจุบันนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ถึงรากเหง้าแห่งบรรพชนเรานะครับ หากว่าเราได้สำนึกถึงรากเหง้าในบรรพชนเรา เราก็สามารถ ยืนหยัด ด้วยความภาคภูมิใจได้นะเราคือกลุ่มคนที่มีรากเหง้ามีตัวตนจริงๆในหน้าประวัติศาสตร์ ไม่ได้ถูกเสริมสร้างปั้นแต่งขึ้นมาผ่านประวัติศาสตร์ที่จอมปลอมนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องบอกว่า ไวซาลาแล้วครับผม
ระหว่างที่กำลังตัดต่อคลิปนี้ ผมก็เกิดตั้งคำถามว่าพ่อผมท่านจะเดินทางไปพบกับบรรพบุรุษณที่แห่งใด ระหว่าง ผีเมงแห่งละวะปุระ หรือผีมดแห่งอาณาจักรหนองแส หรือท่านอาจจะอยู่ที่นี่อยู่กับผม เมื่อวันนั้นมาถึงวันที่ผมต้องออกเดินทางบ้าง
ครับตอนนี้ก็
ผมก็คงจะรู้เอง
ทางช่างก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วเนาะเริ่ม
ว่าผม จะต้องไปในสถานที่แห่งใด
ครับก็สำหรับในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อเกษมจินการ วันนี้ก็จบบริบูรณ์ไปด้วยดีนะครับ